เป็นไงบ้างท่านเอ
วันนี้ ผมจะมีอาการเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอะครับ ผม รู้อยู่อย่างหนึ่งตอนที่ผมเดินไปอะอาจารย์ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึง ระลึกถึงการเดินเราไม่ได้เลย คือระลึกถึงการเดินไม่ได้เลย รู้สึกถึงการเดินไม่ได้เลยอาจารย์รู้สึกอะ ไม่ได้เลย ผมก็โอเค งั้นผมก็เดินไป ปรากฏว่าแค่คิดแบบนั้นน่ะอาจารย์ จิตมันรวมแล้วมันไปเพ่ง โดยที่ผมไม่รู้ตัวนะอาจารย์ หูก็ยังได้ยินทุกอย่างปกติมาก แต่มันไม่ปกติหลังจากที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยอาจารย์ แล้วผมก็เดินไปเสร็จปุ๊บ พอสมาธิมันคลายอะอาจารย์ แล้วมันรู้สึกตัวด้วยตัวของมันเองอะไอ้พิ้วๆเบาๆหลุดง่ายนั่นน่ะ พอมันรู้ตรงนั้นปุ๊บ ผมเกิดสติขึ้นมา แล้วผมก็คิดว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เนี่ย ผมหายไปไหน เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ ผมหาย มันไม่อยู่ใน ผมระลึกไม่ออกว่า ผมเดินมันยังไง เส้นทางมันหายไป
โอ้
คราวเนี้ยผมก็เลยคิดในใจว่าโอเคถ้างั้นเราต้องปล่อยละ ปล่อยทุกอย่างเหมือนตอนที่ดูวิดีโอลูกชายที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังอ่ะปล่อยแบบนั้นเลย ปล่อยแล้วก็ถ้ามันจะเกิดก็ให้มันเกิด ถ้ามันจะรู้ก็ให้มันรู้ถ้ามันไม่รู้ก็คือไม่รู้อย่างที่อาจารย์สอนไม่รู้ก็คือไม่รู้รู้ก็คือรู้ ผมก็เดินไปอาจารย์จนกระทั่งกลับผมสามารถระลึกถึงเส้นทางได้ตลอดเลยอาจารย์ แต่ตอนไปอ่ะมันมีไอ้ช่วงที่ผมคิดว่า ทำไมเรา รู้สึกตัวไม่ได้ คิดแค่คิดนะอาจารย์ปรากฏว่าจิตผมอ่ะมันไปรวมแล้วมันไปเพ่งแล้วผมไม่รู้ตัวอาจารย์ แต่พอตรงนั้นน่ะสมถะตรงนั้นน่ะมันคลายตัวอาจารย์แล้วผมมารู้ไอ้แตะพิ้วๆเนี่ยหลังจากนั้นน่ะ ผมถึงเข้าไปพิจารณาอ้าวแล้วเมื่อกี้เราเดินผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย เส้นทางมันหายไปเลยนะอาจารย์
มันเกิดจากตรงนี้ฮะ
ครับ
เกิดจาก เราคิดว่าทำไมเราไม่รู้
ครับ ใช่ครับอาจารย์มันเกิดจากตรงนั้น
จริงๆตัวนี้เป็นการคิดนึกเอา
ครับ
แต่ที่ผมบอกว่าให้ไปสังเกตอะไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวคิดนึกครับ
ครับ ครับ
สังเกตมันจะมีเครื่องเปรียบเทียบ
ครับ
รู้กับไม่รู้
ครับ
นั่นนะตอนที่รู้ทีแรกเราไม่รู้แหละนั่นนะมีแล้วแต่ถ้าท่านไปหาอีกตัวนี้มันเลยไปแล้ว
ครับ ครับ
เลยที่จะ พอดีที่มันจะมารู้อะ
อ๋อ
เพราะมันไปหา
ครับ
ตัวที่เอ๊ะทำไมไม่รู้นะ
ครับครับ
นั่นนะตัวนั้นไปรวมอยู่ที่ใจแล้ว
อืม
แต่ที่ผมถามว่าเนี่ยอย่างเช่นเสียงร้องเสียงนก
อ๋อรู้ครับอาจารย์
อย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะ
ครับจะรู้แต่มันรู้เองครับอาจารย์
อะไรกับมัน มันจะรู้เองแบบนี้ฮะธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับอาจารย์ ครับ
มันโชว์แล้ว
ครับ
นะก็รู้เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ถ้าเราไปหาอย่างที่ท่านเอไปหา
ครับ
มันไม่ได้รู้แบบธรรมชาตินี้มันไปรู้อยู่ที่ใจ
ครับมันถูกเพ่งโดยอัตโนมัติเลยผมนี่ลงอัตโนมัติเลย
นั่นนะมันจะไปหา การปฏิบัติ
ครับ
จะไปหาที่มันรู้มันสะดวกอะไรแล้วแต่นั่นนะตรงนั้นก็คือตัวตัณหาที่มันหาอยู่
ครับ แล้ว
มันไม่ได้ธรรมชาติของมันหรอก
แล้วก็อีกนิดนึงนะครับอาจารย์ตอนที่ผมเดินมาเนี่ยปุ๊บปรากฏว่านกอ่ะ มันไปเกาะกิ่งไม้แล้วมันก็บินไปเป็นนกกระจอกตัวเล็กๆอาจารย์แล้วกิ่งไม้มันก็ไหวผมก็มานั่งคิดว่าโอ้ นี่อาจารย์กำลังสอน ธรรมชาติให้เราอันนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นเนี่ยผมจะไม่สนใจตั้งแต่นกแล้วอาจารย์ไอ้กิ่งไม้ขยับยิ่งไม่ต้องพูดเลยอาจารย์ ตอนที่ผมเห็นน่ะตอนหลังอะที่ผมบอกว่าผมปล่อยทุกอย่างอะแล้วผมก็เห็นนะอาจารย์ มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ
จริงๆมันไม่ได้ปล่อยหรอกแต่ว่ามันหาอยู่
ครับ
มันต้องการอยู่
ครับตอนกลับนะครับอาจารย์
แล้วมันหวังอยู่ไอ้ตัวเนี้ยมันคอ
ครับ
ยรวมคอยจัดแจงอยู่พูดง่ายๆนะ
ครับ
มันมีผู้จัดการอยู่
ครับ
คอยจัดแจงอยู่ทำไมไม่รู้ทำไมเป็นนั่นเป็นนี่อะไรเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ไม่ใช่สังเกตนะไม่ใช่ปัญญานะ
ครับ
เป็นตัณหานะ
ครับ
แต่ถ้าปัญญา เรียกว่าปาริหาริกปัญญาเนี่ยมันจะมีเครื่องเปรียบเทียบอยู่สองอย่าง
ครับ
ธรรมชาติที่รู้กับไม่รู้นะ แต่ถ้าคอยหาตัวนั้นมันมีอันเดียว
ครับ
นะไม่มีเครื่องเปรียบเทียบอะไรหรอก
มีปัญญา อืม
เนี่ยให้เรียนรู้กับเขา
ครับ
เวลาที่อารมณ์เขาเสนอเขาโชว์เขาแสดงอ่ะเขาออกมารู้ข้างนอกแต่ตอนไปหานะมันอยู่ข้างใน
ใช่ครับอาจารย์
เนี่ย แม้แต่ความรู้สึกตัวก็ไปรวมตรงนี้ได้นะอย่างเช่นพอจะมารู้สึกตัวในรูปที่เดิน หรือรู้สึกตัวในรูปที่ยืน
ครับ
เนี่ยตรงนี้มันก็จะไปรวมอยู่ที่ใจ
อืม
แต่เมื่อไหร่มารู้กายที่กำลังยืนกำลังเดินนะ มันจะมาสองอย่างนะไม่ใช่รวมอยู่ที่ใจนะแต่ใจออกมารู้กาย
ครับ
ที่กำลังยืนหรือกำลังเดินอย่างเงี้ยนะ มันต้องมีเครื่องเปรียบเทียบอย่างนี้ฮะ
ครับ
แต่ถ้ายังรู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ผมยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยอาจารย์แต่ไม่เป็นไรอาจารย์ผมจะพยายามทำเอ้ยผมจะไม่พยายามทำ ผมจะปล่อยทุกอย่างอาจารย์แล้วก็ให้อารมณ์มันเสนอขึ้นเอง ถ้าขืนผมไปพยายามทำเนี่ยมันจะเดี๋ยวมันจะเหมือนกับตอนที่เดินไปอีก
มันก็จะคอยไปรวมอยู่นั่นแหละ
ไปรวมอยู่
นะฮะ
ขนาดแค่คิดนะอาจารย์โอ้โหมันหายไปเลยอะผมเดิน
แต่ให้อารมณ์เขาเสนอก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้กับเขา
ครับ
แล้วเวลาที่เขาจะกลับมาเขาก็จะรู้ได้
ครับ
นะฮะแต่ถ้าไปรวมไปนิ่งตรงนี้มันไม่มีตัวศึกษาเรียนรู้หรอก
อาจารย์
ไม่มี
อาจารย์ครับตอนกลับเนี่ยชัดอาจารย์เพราะว่าไอ้ตอนนิ่งอะมันก็นิ่งชัดตอนกลับโอ้โหมันชัดมากเลย
นั่นแหละให้ไปเรียนรู้มันไม่มีอะไรก็มันหรอก แต่ถ้ามีอะไรก็มัน
ครับ
มีการเพ่งการจ้องการรวมการอยากรู้ตัวนี้ฮะ
ครับ
มันก็จะไปรวมอยู่ที่ใจ นะ แต่ทีนี้ให้ออกมารู้ทางกาย
ครับ
ออกมารู้ทางตาทางหู นะ
ครับ
มันก็จะไม่รวมอยู่ที่ใจ
อ๋อครับ
หรือถ้ามันจะรู้แล้วมันไปรวมอีกมันก็จะรู้ได้ง่ายนะ และตรงทางสามแพร่งยังเห็นชัดอยู่ไหม
ชัดครับอาจารย์
ต่างกับเมื่อก่อนที่เห็นแล้วมันไม่รู้เป็นอะไรนะ
ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เพ่งแล้วก็ไม่ได้ไปจดจ่อมันด้วยนะอาจารย์
ก็นั่นแหละ
พอตามันเห็นปุ๊บมันก็รู้เลย
ต่างกับเมื่อก่อนทำไมเห็นแต่ไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยมันได้เครื่องเปรียบเทียบไง
มันเพลินเนี่ยอาจารย์มันเพลิน
เนี่ย แต่ให้ดูตั้งใจจะดูจะกำหนด
อ่า
จะปฏิบัติตัวนี้นี่ก็เกิดจากจิตชักชวนเหมือนกัน
ครับ
มันเป็นธรรมชาติตัวเดียวกันตัณหา
ครับ
ที่มันคอยจัดแจงอยากดูอยากรู้อยากเห็น
ถ้าไปตั้งใจมันจะเกิดการจัดแจงเกิดขึ้นอาจารย์
ก็ใช่ตัวนั้นนะแต่รู้แบบไม่ตั้งใจดิอารมณ์ไหนโชว์มาก็เรียนรู้ก็มันใช่ไหม
ครับ
แล้วอะไรจะเกิดก็เกิดไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีกไม่ต้องไปจ้องไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปทำอะไรมันเป็นพิเศษหรอก
สนใจมัน ใช่ครับ ไม่รู้ก็คือไม่รู้อาจารย์
ก็คือไม่รู้
รู้ก็คือรู้
แต่ไม่รู้ไม่ได้ไม่รู้ต้องรู้ให้ได้อะไรอย่างนั้นน่ะมันจะพาให้ยุ่งนะ
ฮะ
ตอนนี้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
อาจารย์ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าไม่เกี่ยวกับธรรมะนะครับอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องอัดก็ได้
เนี่ยพอจิตคิดจะเดินอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มารู้กายที่เดิน
ครับ
ความรู้สึกที่แตะแตะพิ้วๆหมิ่นหมิ่นหลุดง่ายตรงเนี้ยเขาก็จะมาได้เลย
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะต้องดูต้องกำหนดต้องพิจารณาอะไรพวกนี้ไม่ต้องมีหรอก เพราะธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว
ธรรมชาติมันสอนอยู่
มันสอนเราอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสอนมันหรอก เราสอนมันมากี่ปีแล้วมันไม่ไปถึงไหนหรอกมันไม่รู้เรื่องกันหรอก
มัน
มันคนละเรื่องกัน
ไอ้สิ่งที่ผมทำเนี่ยตอนนี้มันเลยทำให้ผมมีปัญหาออกจากมันยากมากเลย
เห็นไหมฮะ ก็ต้องเรียนรู้กับมัน เรียนรู้จากการหลงป่า
ครับ
แล้วมันถึงจะออกจากป่า แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงแล้วก็มันจะออกได้ยังไงเดี๋ยวมันมีวิธีออกมันเองแหละ
ครับ
ผมเป็นมัคคุเทศก์อยู่แล้วไม่พร้อมที่จะให้ออกจากป่าได้ แต่ท่านต้องพร้อมด้วยนะ
ผมรู้บอก
ต้องเรียนรู้กับมันด้วยเข้าป่าเป็นยังไง
ครับ
หลงป่าเป็นยังไงแล้วออกจากป่าเดี๋ยวมันจะมาเรียนรู้ใหม่ เนี่ยมันจะเรียนรู้ทุกรูปแบบ
ครับ
ทุกกระบวนท่า ก็จะสนุกกับการเรียนรู้
ครับ
เห็นไหมฮะ
ก็ผมบอกแล้วไงครับสมัยก่อนเนี่ย ผมไม่เคยมีความรู้สึกพวกนี้เลยจนกระทั่งมาอยู่กับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ทำให้ผมมารู้ได้ว่า ไอ้จิตนิ่ง ลงภวังค์ของผมเนี่ยเป็นยังไงและการรู้เป็นยังไงการไม่รู้เป็นยังไง
ใช่มันต้องเรียนรู้ทั้งหมดนั่นแหละฮะ
ครับ โอ้มันเหมือนเป็นชีวิตผมเลยนะอาจารย์มันเหมือนมันอยู่กับผมอะใช้ชีวิตประจำวันไปกับผมเลยอะ
ใช่มันต้องเรียนรู้ทุกกระบวนท่า
โอ้อาจารย์เอาไข่ต้มไหมครับ
ไข่ต้มก็น่าสนใจ
น่าสนใจไหมครับอาจารย์
<laughs>
ผมจะได้ ใส่บาตรอาจารย์ด้วย
พอดีมีบะหมี่สำเร็จรูปด้วย
อ๋อครับ <laughs> ครับอาจารย์
<laughs> ไปรวมกัน สาธุ สาธุสาธุ
ผมแปลกจังเลยผมใส่บาตรอาจารย์ทีไรเกิดปิติทุกทีเลยทุกครั้งเลยที่ใส่ มันเป็นอาการของปิติอาจารย์
ไม่ใช่ปีติแล้วเป็นโสมนัส
โสมนัสใช่ไหมครับ
โสมนัสแปลว่าดีใจหรือใจดี
ดีใจใจดีใจครับ
ภาษาไทยคือดีใจแต่ภาษาบาลีแปลว่าใจดี
เอาใจดี
นะ
ผมว่าทุกอย่าง
โสมนัสก็คือใจดี
ครับ
ยินดีพอใจเพลิดเพลิน
ยินดี ผมไม่ใช่ดีใจอาจารย์ผมยินดี คำเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ถูกที่สุดเลยอาจารย์คือยินดี ผมว่าพื้นฐานมันมาจากศรัทธาอาจารย์
อ๋อศรัทธามันมาอยู่แล้วมันไม่ใช่เฉพาะแค่นี้หรอก
ครับ ผม
ศรัทธามันมาก่อน
ครับ ผมเกิดศรัทธาในตัวอาจารย์เวลาผมใส่บาตร
โสมนัสเวลาเกิดนะรู้แต่ตอนที่มันหายไปรู้ไหม
รู้ครับอาจารย์เพราะว่ามันจะเปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลยครับอาจารย์ทันทีเลยครับ
รู้ นั่นแหละนั่นแสดงว่ามีสังเกตแล้ว
ครับ
นะจะเทียบเคียงให้เห็นว่าที่เวลาอารมณ์เขาเสนอเขาแสดงนั่นแหละ เขาเป็นอย่างเงี้ยเขาจะมีเครื่องเปรียบเทียบกัน
ครับ
สองอย่างนะ
ครับ
มีรู้กับไม่รู้นี่แหละ
ครับอาจารย์
นะ แล้วเวลาที่เดินมาเนี่ยรู้บ้างไหม
รู้ครับอาจารย์ผมรู้ผมเห็น
แล้วเขาทำบ้างไหม
ไม่เลยครับอาจารย์
<laughs> เนี่ยต้องมาเรียนรู้อย่างนี้ฮะ
เพราะผมเห็นอาจารย์กำลังถ่ายวิดีโออยู่ผมรู้ครับแล้วผมก็เดินมาตามทาง
นั่นแต่มันต้องมาเรียนรู้ข้างนอกอย่างเนี้ย
ครับ
ไม่ใช่ไปรู้อยู่ที่ใจ รู้อยู่ที่ใจไม่ไปไหนหรอก เสียงนกร้องได้ยินไหม
ได้ยินครับอาจารย์
เนี่ยธรรมดาปกติแล้ว
ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าผมเนี่ย ไม่มีตรงนี้มาเลยเนี่ย ผมน่าจะไปไกลกว่านี้นะอาจารย์
ไม่นะไม่ใช่อย่างนั้นนี่เป็นความคิด
แล้วครับ
จริงๆนะต้องเรียนรู้ทั้งสองอย่างนี่แหละ แล้วต่อไปอ่ะ มันจะได้เครื่องเปรียบเทียบเอง เพราะเราเคยทำมา มันต้องรู้
ครับ
แล้วรู้แล้วอย่าไปหาวิธีแก้อะไรก็มัน
ครับ
ไม่ต้องแก้หรอก รู้ก็ต่างกับที่มันไม่รู้ นะ
เนี่ยผมไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะอาจารย์ตั้งแต่วันที่คุยกับอาจารย์วันนั้นนะไม่เลย
ก็บอกกันตั้งนานแล้ว
ผมเลิกทำเลยอ่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้าผมทำทีไรเนี่ยผมจะเหมือนกับตอนนั้นน่ะอาจารย์ตอนที่อาจารย์บอกผมมาแล้วผมแบบแอบนั่งอ่ะปรากฏว่าสิ่งที่ผมไปเห็นน่ะมันกลายเป็นว่ามันใช้กำลังสมาธิเข้าไปเห็น
ก็ใช่
มันไม่ใช่สมถะอาจารย์มันก็เลยทำให้ผมอ่ะ
จิตรวมตัว
ผมก็เลยไปเห็นในเรื่องแบบนั้นไปเวลามาส่งอารมณ์อาจารย์ก็กลายเป็นพวกสมถะมาส่งอารมณ์
ใช่
มันไม่ใช่วิปัสสนาเลย
มันยังเยอะยำมั่ว
ครับ พอผมปล่อยเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อขนาดวันเนี้ยที่ผมบอกว่าแค่ผมคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่รู้ พอแค่คิดแค่นั้นนะอาจารย์จิตมันเข้าไปรวมอ่ะ
นั่นแหละ
พอตอนมันออกเนี่ยผมเลยรู้ไงว่าอ๋ออย่างที่อาจารย์บอกนะแม้แต่คิดนึกเนี่ย จิตมันก็สามารถเข้าไปรวมได้ไปจัดแจงได้ทุกอย่าง
ใช่มันอยู่ที่เดียวกันด้วย
ใช่ครับอาจารย์โอ้แล้วมันเนียนมากเลยนะพอผมเห็นตายแล้ว
ใช่ มันเหมือนกับเป็นอย่างเดียวกันเหมือนจะรู้เหมือนกัน
แต่มันไม่รู้อาจารย์
แต่ว่ามันรู้ไม่เข้าท่า
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์เมื่อวานเนี่ยผมยังเพลินอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะเมื่อวานที่คุยกับอาจารย์เนี่ยตอนที่มันเข้าไปรวมเนี่ยผมยังเพลินอยู่เลยนะอาจารย์
ก็ใช่มันจะเคยอยู่
ครับ
มันคุ้นเคย
แล้วตอนมันออก ถึงจะรู้หรือไม่ก็ตอนเห็นอะไรกระตุ้นแล้วถึงจะรู้แต่ตอนเนี้ยรู้แล้ว
ไม่ต้องรอให้
ครับ
อะไรมากระตุ้นหรอก
ครับมันก็
แต่ว่าอารมณ์ภายนอกเขามีอยู่แล้ว
ครับมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นนะครับอาจารย์
มันต้องเรียนรู้ตรงนี้
ครับ อย่างน้อยผมก็ยังไม่ย่ำอยู่กับที่อาจารย์
ใช่
อาจารย์ให้ผมเดินออกจากป่าก่อนนะครับ สาธุครับอาจารย์ผมขอโอกาสครับอาจารย์
มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งก็บอกว่าเซไปข้างหน้า
ครับ
ดีกว่ายืนเตะท่าอยู่กับที่
<laughs> ผมชอบคำนี้นะอาจารย์ อ๋อไอยืนอยู่กับที่นี่ถึงมันเท่แต่มันไม่ไปไหนเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ไปไหนอะสิ
อ๋อมันเท่อย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ใช่
เซอย่างน้อยมันก็ยังเดินไปอะนะอาจารย์
<laughs>
ถ้ามันล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินใหม่
ใช่มันต้องเรียนรู้ทุกกระบวนท่าไง
อ๋อครับ ผมคุยกับอาจารย์เนี่ยผมมีกำลังใจทุกทีเลย
ก็ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ตอนที่อาจารย์บอกผมใหม่ๆอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยผมก็ท้อนะอาจารย์ผมมีความรู้สึกว่าทำไมเรามาติดแต่เรื่องตรงเนี้ย แบบ ไปไม่ได้สักทีเลยอ่ะ
ทำไมจึงท้อรู้ไหม
ทำไมอะครับอาจารย์
เพราะมันมีตัณหาเป็นตัวความหวังแล้วมันไม่ได้มันเลยท้อมันผิดหวัง
ใช่อาจารย์
เห็นไหม
ใช่
ถ้าเราหวังอะไรไว้มากความผิดหวังจะรอคอยเราอยู่เคยได้ยินคำนี้ไหม
อืม เคยได้ยินครับอาจารย์ในทุกๆเรื่องเลยใช่ไหมครับ
นั่นนะที่เราหวังไว้มากมันจะผิดหวังมาก
อืม
ต้องอยู่แบบหมดหวังไม่มีความหวังความต้องการอะไร
อ๋อ
อยู่แบบปกติธรรมดา
ครับ
และความผิดหวังก็ไม่มีเพราะเราไม่ได้หวังอะไร
มันอาจารย์ครับ
แม้แต่หวังที่จะให้ได้ปฏิบัติทำได้สะดวก
ครับ
มันก็จะมีผิดหวังเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่สะดวก
ครับ
ทำไมวันนี้ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
ทำไมวันนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเพราะมันมีความหวังเอาไว้
ครับ อ๋อ
มันมีลึกๆอยู่ในใจหวังเอาไว้ในใจแล้วแต่แล้วมันไม่ได้อย่างที่มันหวังความต้องการเอ๊ะมันน่าจะเจริญมันน่าจะพัฒนามันน่าจะไปไกลกว่านี้ทำไมมันย่ำอยู่กับที่
อาจารย์พูดอย่างนั้นมาอยู่ในความคิดผมเลย
มันไม่ใช่อย่างนี้หรอกแต่ให้เรียนรู้ก็มันว่านี่มันมีความหวังอยู่ลึกๆอ่ะมันมีตัณหามันเป็นตัวหวัง
ครับ แล้วมันทำให้เราทุกข์ด้วยนะอาจารย์
ก็ทุกข์มันเกิดจากตัณหาแหละ
ครับ
ตัณหาพายุ่งทำให้ทุกข์
แล้วพอทุกข์ก็พัฒนาไม่ได้อีก
พอทุกข์เพราะความผิดหวังนั่นแหละ
ครับ
แล้วมันอยากจะพัฒนาอยากจะรู้อยากจะเจริญอยากจะได้โน่นได้นี่ได้นั่น ก็ได้อะไรรู้ไหม
ได้ตัณหาไปไงอาจารย์
ได้ตัณหานั่นแหละ ตัณหามันได้
ได้ตัณหาไปเป็นเพื่อนสองไงครับ
ตัณหาเป็นเพื่อนสองแล้วก็พาให้สังสารวัฏยาวนาน แล้วไม่ได้ถึงก็จะผิดหวังนะฮะ เนี่ยก็เกิดจากความหวังตรงนี้ให้เรียนรู้ก็มัน
โอ้ให้ปัญญานะ
ต้องรู้จักลักษณะหน้าตาของมันมันจะมาแบบละเอียดอ่อน
ครับ
ดีมากเนี่ยต้องอย่างนั้นดีต้องอย่างนี้ดีทำไปทำมา
ดีไปหมด
ดีไปหมดนั่นแหละ
<laughs> ผมจำคำพูดอาจารย์ได้ครับ
<laughs> ตัวนี้แหละมันจะมีความหวังความต้องการตัวนี้ลึกๆอยู่ในใจ
ครับ ใช่ครับอาจารย์
แต่เราไม่รู้จักกับมันหรอกนะทางวิปัสสนาเท่านั้นถึงจะรู้จักกัน
จึงเข้าไปเห็นได้ชัดเลยอาจารย์
ถ้าเรียนรู้กับเขาได้ก็พอเขาเริ่มจะ มีอะไรที่ผิดปกติ
ครับ
ทางตาทางหูไม่รับอารมณ์เท่าที่ควรนั่นแหละเขารวมแล้วเขานิ่งแล้ว
ครับ
ก็บริหารออกมาย้ายออกมารู้อารมณ์ต่างๆตัวนี้นะ แล้วอะไรจะเกิดก็เกิดเรียนรู้ก็มัน
ครับในเมื่อเขาเข้าชำนาญผมก็ต้องออกชำนาญได้เหมือนกันอาจารย์
นะ ต้องเรียนรู้กับเขาก่อนรู้ว่าเขาเข้าแล้วต่อไปเขาก็จะรู้วิธีขยายออกมาเอง
ครับ ครับอาจารย์
วิธีบริหารของเขาก็บอกไว้ตั้งหลายหนแล้วแต่ไม่เอาไปใช้เองอ่ะเพราะฉะนั้นเอาไปใช้สักทีสินะเรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารนี่แหละมันมีอยู่แล้วด้วย
อาจารย์ ครับ
ที่บอกเนี่ยมันบอกมีอยู่แล้วนะไม่ใช่บอกให้ไปทำอะไรพิเศษนะ
ใช่ครับอาจารย์เป็นพื้นฐานเลยอาจารย์
เขามีของเขาอยู่แล้วจะรู้ไม่รู้เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่พอเรามาเรียนรู้ว่าโอ้มันดูไม่ไหวแล้วเยอะแยะมากมายทุกอารมณ์ทุกทวาร ดูไม่ไหว
ครับ
นะไม่ใช่แค่อารมณ์เดียวทวารเดียวอย่างที่เคยทำมาหรอก
ครับ
แล้วกิเลสมันเกิดทุกอารมณ์ทุกทวารจะไปทำอยู่อารมณ์เดียวทวารเดียวเวลากิเลสยังไง
ครับ
นอกจากละไม่ได้แล้วยังไปเพิ่มอีก นะไปเพิ่มตัณหามานะทิฏฐินะแต่จริงๆสติปัฏฐานวิปัสสนามันต้องละตัวนี้
ครับ
ต้องมาเรียนรู้กับมัน แล้วจะสนุกกับการเรียนรู้
ครับอาจารย์
นะฮะ โอทนาสาธุ
อ้าวหมูมู หลวงพ่อก่อนนะหลวงพ่อ ใช่ใช่มันจะไม่ยอมให้จับลูก อาจารย์ตอนนี้มันพาลูกมันมาหาผมแล้ว